สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geeny Channel นะคะ วันนี้เดินทางมาไหว้พระทำบุญค่ะ ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ วัดโบสถ์หลวงปู่เทียนค่ะ ค่ะมาทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานที่นี่นะคะ แล้วก็ภายในวัดนะคะยังมีที่สวยๆ ให้เราดูอีกเยอะเลยค่ะ นี่นะคะเป็นแท่นนั่งบัลลังก์ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีปู่ตากสินมหาราชให้เราได้เคารพกราบไหว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะเรามาวางเหรียญกัน แบบจีนก็มีนะคะ นี่ค่ะเป็นภายในวัดนะคะ พระบรมสารีริกธาตุค่ะ มีจุดให้ไหว้พระทำบุญหลายจุดเลยนะคะ เดินทางไม่ไกลค่ะ อยู่จังหวัดปทุมธานีนี่เองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นโบสถ์เก่านะคะ มีอายุหลายปีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีองค์พระประธานนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุหลายปีมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครนะคะอยู่ไม่ไกลจังหวัดปทุมธานีมากนะคะ ก็แวะมาไหว้พระมาทำบุญมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี้ได้เลยค่ะ รู้สึกสงบและร่มเย็นมากๆเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Geeny Channel ด้วยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ
Geeny Channel.